ร้านขายข้าว เป็นข้าวด้งจิบบื้อ
จุจิ
มอแมนจูจี
จุจิ
เมื่อกี้อะไรกันเล่าดูดิเขาถูกเลยถูก
ถูกตรงไหนวะ
ว้ายนี่ก็น่ากิน เป็นตลาดปลาที่ ราคาย่อมเยา มันมีตลาดหนึ่งชื่ออะไรนะคงบตุ ชื่ออะไรนะโจ้
คุโรมอน
คุโรมอน ที่นั่นนะคนเยอะที่เนี่ยไม่ค่อยมีคนเยอะ
แต่คนต่อคิวเยอะ
ใช่มากินในร้านนี้อย่างเดียวเลยร้านอื่นไม่กิน เดี๋ยวเขาจะให้เราสั่งแล้ว
จริงเหรอ
ใช่ไหม
กินอะไรดีบ้างเรา
เราไปกินร้านนี้เดี๋ยวไปเยอะแต่ว่า กินนั้นถูกๆอ่ะ อ๋อเป็นทูน่าแบบป่น โอเค อันนี้ I add tuna yes
โอเค Thank you.
สั่งแล้ว
ทำไมเขาถึงให้ถ่ายรูปอ่ะ
ก็คือเอาไปโชว์อีกรอบนึง คือไม่ตรงกัน
ชี้ขี้มูกได้ไหม ชี้ขี้มูกได้ไหม อ่ะ
มุกตัวเองเหรอไม่มี ไม่มี
เต็มเลย เช็ดหน่อยได้ไหม
เช็ดตรงนี้
กางเกงจะจุดดำดำกางเกงเขาซีดหมดแล้ว
ใกล้ถึงคิวแล้ว ดูคิวสิ กินถึงแล้วถึงแล้วได้กินแล้ว กินนาน
ดูนั่งติดเลยเนี่ย
หนาว
มันยังดิ้นดึกๆอยู่เลย
ใช่ หนาวมาก หอยโต
จู้มาแล้ว
โต ว้าว
ありがとうございます。
ได้ไหม
ยังไม่ได้กินจักคำ
แกะไปก่อน อูนิหวานหวาน กับปลาแซลมอนกรึบกรึบ ไข่ปลา ใส่เข้าไป
อืม
Should be
ชื่อ
เท่าไหร่ทั้งหมด
6,000พอดีเลย
ว้าว
อ๋ออุ้ย
ปิดแบงค์
อ๋อโอเค นี่โอเค Thank you ありがとうございます
นี่ก็ต้องใช่ไหม
อิ่ม
อิ่ม
อิ่มจุดจุดจุด
อิ่มจุดจุดจุด
เหนื่อยสุดๆเลย
กินข้าวก็เหนื่อยนะคะ
นายจีเราตั้งนานกินแป๊บเดียว
บ๊ายบายตลาด ถึงแล้ว เฮ้ยจูจูมันร้านไหนเนี่ย โอ้โห ฝั่งนู้นปะจูจูฝั่งนู้นปะ นู่นปะ นี่เขาต่อกันอยู่นะ เขาต่อไปถึงไหนวะ เขาต่อไปถึงไหน คนเยอะเกิน มาทางนี้ดิอ๋อ
ตรงนู้นปะ
ไม่รู้อ่ะ
เหงาวะ
ต่อคิว ร้าน Mooken ยังไม่เปิดเลยมาตั้งแต่ 10:47
これがありです。
Hello, I want 15, please.
15。
Yes, 15.
15。
Yes, 15.
1200円でございます。クレジット。
ครับ ได้มาแล้ว ต่อแถวประมาณ1ชั่วโมง1ชั่วโมง1ชั่วโมงจริงๆเรามากินกันดูว่า1ชั่วโมงที่เรารอกันมาผมซื้อมา15ชิ้น ราคาประมาณราคาชิ้นละ80เยนราคาชิ้นละ80เยน ซื้อยังขั้นต่ำ10ชิ้นเดี๋ยวเรามาชิมกันดูว่ามันจะแซ่บบ่จ้ะ
かも。ここや。
ยังงงอยู่ แป้งมันบางมากมันไม่ได้บางหรอกแต่ว่ามัน texture มัน บางจนละลายแล้วมันก็กรอบ กรอบข้างนอก เนื้อครีมคัสตาร์ดหวานนิดๆก็ไม่ได้แย่แต่ก็1ชั่วโมงเลยเหรอน่าอร่อยดี ไม่ได้กับว่า ว้าวมากแต่ว่า ถ้าเทียบกับที่ ลอสันอะ ขนมนั่นอะ ขนมที่ลอสันนั้นนะอันนั้นเด็ดกว่า ถ้าต้องใช้เวลา1ชั่วโมงในการรอนะ ไปซื้อลอสันดีกว่า <laughs> ลอสันเด็ดกว่า บาย สวนอะไรก็ไม่รู้ มาเดินเล่นสวนอะไรก็ไม่รู้สวนสาธารณะ วันก่อนไปกิน ไก่ย่างร้านหนึ่ง เขาแนะนำมาว่าที่สวนเนี้ย มีซากุระบานเรามาดูว่ามันบานจริงหรือเปล่า
This is Yodogawa.
ว้าว
Really good.
ว้าว
So this is you can go by no need to pay. This is free.
ว้าว
But a little.
โอ้แต่คนเขาก็ชอบกันมานะ คนญี่ปุ่นก็ชอบทำ activity นะ นี่แบบเขามากางเต็นท์เต็มเลย เดี๋ยวให้ดู โอ้นี่มันเป็นสวนแบบไม่มีอะไรเลยนะ เขาก็ยังมากางเต็นท์กัน เราจะไปดูว่าจะมีซากุระหรือเปล่า แต่ถ้ามองด้วยตาตอนนี้คือยังไม่เห็นซากุระสักต้นที่บานเลย น่ารักจัง เจอแค่นี้เองซากุระบาน 4 ต้น เศร้าใจ เค้กอร่อยจริง เค้กร้านยูจิ อร่อยกว่าร้านที่ซี แต่แวะมาก็ มาซื้อกินได้นะ อร่อยมาก ได้เหรอ โอ้ กินจังเลย ได้ไหม เลเวลไซส์ไอ้หนง
หืม อร่อย โอ้
อืม
อุ้ย เขียวอีเลย
ฟุ้งกระจาย
ครีมอ่ะไม่ค่อยหวานแต่ว่าเขามีน้ำตาลเกาะอยู่ข้างบน แต่ก็เลยทับด้วยมัทฉะอีกทีหนึ่งก็เลยไม่หวานมาก คำเดียวหมด
คำเดียวหมดคำเดียวหมดงับ ถังขยะทิ้งในร้านได้นะ มีอยู่ไหม
Sweet อาซาฮิปอเต็กซี
โจ้มันเป็น bamboo tea อ่ะ โจ้ มันเป็น bamboo tea
คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ มาฉาปากทำไมกล่องมันสวยจัง ได้ของแล้ว มัทฉะ3กล่องแล้วก็ไปหาอีก แค่นี้ยังไม่หมดหรอก แค่นี้ยังไม่พอ
อุ้ย sorry อ๋อมันเป็นกรอบทอง
กรอบทอง นั่นน่ะเหรอ
ร้านไหนอ่ะ
ร้านที่กินไอติม
ไอติมอยู่ไหน มีไอติมด้วยเหรอ
พอมั้ง ถ้าไม่พอก็ค่อยจ่ายไป ขมไหม
ก็จะป้อนอย่างดี
เบียร์ไม่มีแอลกอฮอล์
อืมถ้าทำรสชาติเลียนแบบ
เหมือนเบียร์ไฮเนเก้นอย่างนั้นใช่ไหม
ไฮนิเก้น ก็มีแอลกอฮอล์
ไม่มีมันมีแบบ0%ก็ได้
จริงเหรอ
ใช่ พี่โจ้ร้านนั้นเปล่าวะ ร้านที่พี่โจ้หา คนเยอะดิ ไม่ใช่หรอกมั้ง เดี๋ยวไปดูก่อน
ไม่มีใครมือว่างเลย
เดี๋ยวเขาเฝ้าให้
อืม จะได้ถ่ายอันนี้ด้วย ขอถ่ายนี้ก่อน
แซ่บหลายถ่ายพร้อมกัน แซ่บหลายสายดัก
มันเด็กมันเลือกดูคิว ดูมูดดี
รู้ชื่อเขาได้ไง
เห็นไหม
แซ่บบอก
แซ่บ แซ่บแบบอยากกินอีกชิ้นเลย
จริง
อืม
มันกรอบดีอ่ะ
อืม
ครัวซองมันดีด้วย
หายยังไงวะเนี่ย
มันจากเข้มข้นสุดๆ
นี่รถมันสั่นเพราะคนเดินหรือแผ่นดินไหววะ ยูอย่าเขย่าดิ หยุด เตือนเขาด้วยนะ เอาเสื้อลงด้วย
โอเค อร่อยดีจัง
จริง เอาอีกเปล่าเดี๋ยวเขาเดินมาซื้อให้ก็ได้
ปิดแล้วมั้ง
บิดแล้วเหรอ
ปิดแล้ว
เหรอมันบอกเหรอ
มันเปลี่ยนป้ายแล้วไง
เหรอ
ตอนเราเข้าไป
จริงดิ
จริงตอนจะไปหาห้องน้ำ
ร้านมันชื่ออะไร
มิโดริซากาวาซาวะ
ร้านนี้นะ โกชิโอคาเฟ่ใช่
ใช่ใช่ร้านนี้
มี zoom in ด้วยเว้ย นี่ถ่ายเยอะเนี่ย
แต่ไม่ได้เปิดใหม่
อร่อยเนาะ โอ้ยปิด5 โมงจริงด้วย
ใช่ใช่ชาเขียวอร่อย ชาเขียวก็ดีนะ
เออ
แบบอูมามินิ่นอ่ะไม่ขมด้วย
เดินก็ไกล
ไปกินข้าวกันบ๊ายบาย น่ากินจัง น่ากินจัง
นี่มีโอมากาเสะด้วยนะ แบบเชฟจะเป็นคนเลือกให้อ่ะ7 ชิ้นหรือ15 ชิ้น สนใจไหม
วะ น่าสน
เอาอันไหน15หรือ7
เอา7มาก่อน เพราะว่าเดี๋ยวสั่งอย่างอื่นอีก
แล้วโอเคงั้นที่เหลือเป็นเขาเนาะ hairtail คืออะไรวะ
หางปลาป่ะ ไม่รู้เหมือนกัน เลือกก่อนนะครับ Thank you. สั่งเรียบร้อย รอทาน รอรับประทาน โอ้วากิว วากิว เทมปุระ หรือว่ามันมารวมกันก็ไม่รู้ จุ้มไม่ได้สั่งข้าวเนาะ จูจูสั่งแค่อะไรนะ
อืม
จูจูสั่งแค่อะไรนะสั่งแค่ไข่กับอะไร
กุ้งใหญ่ ลวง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 
ไข่ดีไหม น่าจะสั่งด้วย มีอะไรแปลกๆ
ทำไมไข่เยอะจังจูจูไข่สองใช่ไหม
ไข่อันเดียว
ไม่จูจูสั่งไข่สอง
เออใช่ใช่ นี่ก็ต่อ
อันนั้นของเขาใช่ แต่จริงๆเขาก็น่าจะกินไม่หมดหรอก จูจูสั่งไข่สองนะ
โอเค
กุ้งของเขาสามตัว
ของเขาตัวหนึ่ง
จะ จูจูสั่งอะไรไว้เพิ่มเหรอ ไข่ไหม
ช่วยชิมยังเนื้อ
กลัวมันกินไม่ออก
เหนียวนิดหน่อย
ยิ่งสุกมันจะยิ่งเหนียวไม่ใช่เหรอ
เหนียวนิดหน่อยแต่ก็เหนียว กลัวเหรอ ไหวไหม เหนียวใช่ไหม
มันมีเอ้ยไม่
เปล่าอะไรวะ จ้างเยอะมาก แซ่บหลาย อิ่มนะ ชิ้นที่อร่อยที่สุด ชอบมะเขือ ม่วงทอด หวาน นิ่ม ตัวสุดท้าย
เป็นไง
อิ่ม
กินมากไหม
ต่างโคตรเยอะ อ้วกแตก แต่ก็อร่อยดีนะร้านนี้ แนะนำ ตอนมาคนไม่ค่อยเยอะ แต่พอกินไปสักพักคนต่อแถวเต็มเลย อร่อยมากแต่โคตรอิ่ม หมดแล้วค่ะ
พอแล้วเนาะ
มื้อเท่าไหร่
7,960 เยน
1,800 โอดได้ไม่โดเลย
เขาจะเอาไมโล โอ้ยน่ารักจังอยากได้ไมโล
มีตัวเดียวด้วย หาแลกเหรียญก่อน เราไมโลกัน ไมโลกลับบ้าน <coughs> ไมโลกลับบ้าน
ไมโลกลับบ้าน นี่ไมโล โอ้ไม่นะ ฉันเห็นอะไรบางอย่าง
มันตัวเล็กจัง
ฉันเห็นอะไรบางอย่าง
แมวแน่เลย
โอ้ โอ้ my god ไปเลยนะ
ได้ไมโลเหรอ
จี ใช่แล้วตัวนี้แหละไมโล ไมโลตัวน้อย
นั่นไมโลเก่ง
น่ารักมากเลย นี่ จะดูไมโล ไมโลจะบินโหเจ็บเลย ทำไมไมโลโกรธล่ะ จิ น่ารักจริงๆเลยนะคะเนี่ย
ใช่
ไป
ไปเรียบร้อยได้ไมโลกลับบ้านแล้ว
ไมโลกลับบ้านแล้ว น่ารักมากจุ๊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 